ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ถ้าใจของเรามันยังไม่สงบเพราะเราไปเห็นคนอื่น นั่นคือความไม่สงบของใจเรา เราต้องไม่เห็นคนอื่น เพราะเรามองคนอื่นเป็นธาตุ เป็นอายตนะ เป็นอาการไปหมดแล้ว มันเสมอกันทั้งหมดด้วยธาตุ เสมอกันด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเหมือนกัน แล้วเรามามุ่งที่ตัวของเราที่มีธาตุสี่ ใครเป็นผู้รู้ว่าธาตุสี่ในตัวของเรา เราก็ตามลงมาที่ตัวของเรา เราจะได้ประโยชน์สูงสุด
นี่เขาทะเลาะวิวาทกันเรื่อง รับประเคนเกลือเป็นยา อีกฝ่ายหนึ่งก็ว่า เอามาฉันเป็นอาหารได้ อีกฝ่ายหนึ่งว่าเอาเป็นยาแล้วเอามาฉันเป็นอาหารไม่ได้ ก็เลยขัดแย้งกัน ก็เลยไม่ร่วมลงอุโบสถสังฆกรรมกัน พระเจ้ามาเตือน มาพูด ยาก็เป็นยา อาหารก็เป็นอาหาร ไม่ยอมกัน ไม่ยอมกัน พระเจ้าก็เลยหนีไปอยู่ป่าเลไล บัดนี้ เขาปฏิวัติสังคมในบัดนี้ ชาวบ้าน ฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ ไม่ใส่บาตรทั้งหมดเลย พระสงฆ์บิณฑบาตไม่ใส่บาตร เพราะไม่ใส่บาตรก็ไม่มีอาหารฉัน ถ้าพระคุณเจ้า ยังมีความขัดแย้งกันอยู่ พวกหม่อมฉันจะไม่ใส่บาตรประกาศเลย ยกวัดโดยที่ไม่ต้องใส่บาตร อยู่ไม่ถึงปลายพรรษา กลางพรรษาก็ ยอมชาวบ้าน ชาวบ้านเขาถึงใส่บาตรแล้วมาลงอุโบสถกัน เลยเป็นอุโบสถสามัคคี ในการลงอุโบสถสามัคคีครั้งแรก ผู้เจ้าคนนี้ไปอยู่ป่าเลไล กับช้างป่าเลไล พอออกพรรษาแล้วพระอานนท์ก็เลยไปรับผู้เจ้ากลับมา ช้างป่าเลไลก็เลยเล่พระอานนท์ พระอานนท์เดินไปไม่ได้สนใจกับช้างป่าเลไลหรอกก็รู้ ว่ากำลังเรามีพอที่จะสู้กับช้างได้ เพราะเรามีแรงห้าช้างสารเราจะไปกลัวอะไร พระเจ้าก็เลย บอกท่านเลไล อันนี้เป็นพระอุปถากเรานะ มีแรงเท่ากับห้าช้างสารนะท่านมีแรงเดียว ท่านอย่าไป ต่อแย่กับพระอานนท์ที่เป็นพระอุปถากเรา ช้างป่าเลไลถึงยอมทำความเคารพพระอานนท์ ให้ความเคารพกับพระอานนท์ ที่แรกเล่ๆแล้วทำท่าจะชาร์จพระอานนท์ มีแรงห้าช้างสาร มีพระอานนท์นี้คนหนึ่ง มีนายชนะพระชนะนั้นองค์หนึ่ง แล้วก็มี นางวิสาขานี่คน ที่มีแรงห้าช้างสาร ไม่มีใครอีก ที่มีแรงห้าช้างสาร พระเจ้าชาติศัตรูทดลองแล้วพระอานนท์นางวิสาขา มาทำบุญใส่บาตร จะไปวัด พระเจ้าชาติศัตรูก็เลยปล่อยช้าง นาราคิปล่อยช้างไอ้ มา วิ่งใส่ ช้างนาราคิลิง วิ่งใส่นางวิสาขา คน500คนนี้แตกคือ หนีไปคนละทิศละทาง ส่วนไอ้ทาสีที่มีกำลังหนึ่งช้างสาร บอกพระแม่เจ้าอย่าไปจับงวงมันนะให้เอามือแค่แตะหน้ามันเฉยๆ ถ้าจับงวงไว้นี่มันจะกระเด็น งวงมันจะขาด ทาสีบอกนางวิสาขา พระแม่เจ้าอย่าไปจับหูมันนะอย่าไปจับงวงมันนะ เดี๋ยวหูมันจะขาด สร้างห้าสร้างสาร สร้างนาราคิลิง แล้วภายหลังมาก็ไปปล่อยเข้าไปหาผู้เจ้า ช้างนาลาคิริงนี้จะได้เป็นผู้เจ้าในอนาคตข้างหน้า ช้างป่าเลไลช้างนาลาคิริง ช้างตระกูลอุโบสถที่อุปถาก พระ อัญญาโกณทัญญะ ตัวที่เป็นหัวหน้าตัวนั้นก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้า พระเจ้าพยากรณ์ไว้นี่มันตั้ง16โพนพามพระเจ้าประเสนทิโกศล ชิตะภิกขุ ชิตะภิกขุ โพนพาม 5มัน16คนที่ได้รัฐพยากรณ์ พระเจ้ารัฐพยากรณ์ไว้ การ กำหนดอะไรต่ออะไรออกมานี่มันบางอย่าง มันไปขัดกับทางพระวินัย ซึ่งพวกเราไม่มีการทะเลาะวิวาทกัน จะไปลงอุโบสถสามัคคี มันใช้ไม่ได้ในคำพูด คำพูดคำนี้ใช้ไม่ได้เลย จะไปลงอุโบสถเพื่อฟังโอวาทครูบาอาจารย์ นั่นใช่ อย่างพระในนครพนม ในสกล นครพนมมุกดาหาร ก็จะมาลงอุโบสถที่วัดป่าอุดมสมพร เพื่อจะฟังโอวาท พอสันเสร็จแล้วเขาก็มาจากมุกดาหาร มาจากนครพนมมาจากอำเภอเมือง มาจากแถว เขามาฟังโอวาทหลวงปู่ ในอำเภอสว่างเสวิงมันได้ไปหมด บางทีก็จากหนองคายนี่ก็มา ถ้าพวกมาจากหนองคายนี้จะ มาจากอุดร จะมานอนคืน พระที่อยู่กับหลวงปู่ขาว พระอยู่กับหลวงปู่ อ่อน จะมาร่วมลงอุโบสถ จะมานอนคืนพวกที่บางพวกก็มานอนคืน บางพวกก็มา เช้า แถวนิคมคำสร้อย นิคมคำสร้อยนี้เป็นอำเภอ นิคมคำสร้อยเป็นจังหวัดมุกดาหารทุกวัน มาฟังโอวาทหลวงปู่ มาร่วมอุโบสถเพื่อฟังโอวาท จากพระเถระ คำว่าพระเถระคือผู้มีประสบการณ์มามาก เป็นผู้เฒ่าผู้แก่เป็นผู้ เห็นฟ้ามาก่อนเรา ยังอยู่บนถ้ำขาม ช่วงหลวงปู่ลงมาอยู่ข้างล่าง พวกเราอยู่ถ้ำขามก็จะเดินมาลงอุโบสถ เดินมาฟังเทศน์ ฉันเสร็จแล้วก็ พักกลางวันเสร็จแล้วบ่ายโมง ส่งน้ำแล้วก็เดินลงมา ที่วัดอุดม27 กิโล พอฟังเทศเสร็จ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มหลวงปู่เลิก5 ทุ่ม กลับ ไปถึงวัดถ้ำขามก็สว่างพอดี ออกบิณฑบาตเลย มาฟังเทศ ในการปฏิบัติ ในระหว่างที่กำลังเป็นผู้ฝึกหัดอบรมตัวเองอยู่ จะอาศัยการได้ยินในฟังนี้เป็นหลัก ในภาคปฏิบัติ จะเป็นภาคปฏิบัติที่ดีที่สุด ในการได้ยินได้ฟัง สิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟัง เราก็ได้ยินได้ฟัง สิ่งที่เราเคยได้ยินได้ฟังอยู่แล้ว ก็เข้าใจแจ่มแจ้งขึ้นมา แก้ความสงสัยที่มีอยู่ทั้งหมดได้ มีทิฏฐิและความเห็น ที่เป็นไปกับอริยสัจ ในขณะที่ฟังจิตก็ย่อมสงบ มันมีความแตกต่างกัน เราไปเดินจงกรม เราไปนั่งสมาธิ ตามลำพัง เราเดินจงกรมตามลำพังของเรา 2-3 ชั่วโมงบางทีจิตมันยังไม่สงบเลย หรือเรานั่งสมาธิอยู่ชั่วโมง2 ชั่วโมงมีแต่มันเหม่อไป ไม่รู้มันไปที่ไหนยังไม่ได้เห็นอะไรเลย แต่พอเดินจงกรมนี่เราได้พิจารณาได้ทบทวนเรื่องต่างๆในการเดิน ในสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมา ในขณะที่เราฟังจิตเราก็สงบ เป็นอานิสงส์สูงสุดในการฟัง แล้วเราจะเข้าใจแจ่มแจ้ง ในอุบายและวิธีการต่างๆ มันแตกต่างกัน อย่างทุกวันนี้มันไม่ได้คิดถึงธรรมะนะนอนตื่นขึ้นมาเราสังเกตดู นอนตื่นขึ้นมาเนี่ยจะต้องมาเปิดโทรศัพท์ไม่ได้คิดถึงธรรมะ คว้าโทรศัพท์มาดูก่อน นั่น เห็นไหม แทนที่มันจะนึกถึงศีลถึงธรรม แทนที่มันจะนึกถึงข้อปฏิบัติต่างๆที่เป็นจารีตประเพณีต่างๆของครูบาอาจารย์ไม่ได้สนใจ มันสนใจกับเรื่อง ภายนอก แล้วมันจะไปเห็นอรรถเห็นธรรมได้ยังไง ธรรมคือความจริงที่มีอยู่กับโลก ความแก่ก็เป็นความจริงอันหนึ่ง ความเจ็บไข้ได้พยาธินี่ก็เป็นความจริงอันหนึ่ง ความแตกสลาย ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟสลายลงไป กลับไปเป็นธาตุเดิม นั่นก็เป็นความจริงอันหนึ่ง ก่อนมันจะลงไปแบบนั้นเราได้เห็นหรือยัง เราได้ใคร่ครวญไตร่ตรองหรือยัง หรือยังไม่ได้เคยใคร่ครวญไตร่ตรองเลย เวลาเราเดินจงกรมเราก็มาใคร่ครวญไตร่ตรองดูสิ ขันธ์ห้า ประกอบไปด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เคยมีมาแล้วกี่ครั้งกี่คราว เคยมีมาแล้วกี่ภพกี่ชาติ แล้วยังจะต้องจับจอง ขันธ์ห้านี่ไปอีกนานเท่าไหร่ เรายังจะต้องจับจองมันต่อไปอีกนานเท่าไหร่ จับจองป่าช้า จับจองพ่อแม่ ต้องมานอนในครรภ์อีกสักเท่าไหร่ ถึงจะพอ ลองพิจารณาเวลาเดินจงกรมลองเอาพิจารณามาดูที่ว่าเด็กที่นอนอยู่ในครรภ์ มันมีความสุขความทุกข์มากน้อยแค่ไหน คลอดออกมาแล้วโตมาแล้วก็เหมือนกันอย่างทุกวันนี้ โรคาพยาธิ มากมาย ไม่รู้ อาหารการบริโภค บางอย่างพอเราบริโภคเข้าไป พอ ไม่ถึงชั่วโมง ลิ้นแข็ง พูดไม่ได้พูดไม่ชัด ริมฝีปากแข็ง อ้าปากขึ้นมาหุบปากไม่ลง ดูที่ว่าอาหารการบริโภคทุกวันนี้ มีตั้งแต่ เพิ่ม ที่จะให้ตายเร็วเข้า ฉะนั้นถึงว่าภัยพิบัติรอบด้าน ไม่ว่าโจรภัย ไม่ว่าราชภัยหรือไม่ว่าอัคคีภัย อัคคีภัยที่มันอยู่ในร่างกายของเรานี่สิ ไฟ คือธาตุไฟในร่างกาย ลองมันไม่สมดุลกันลองดูสิ ธาตุไฟมันไม่สมดุลธาตุน้ำไม่สมดุลธาตุดินมันไม่สมดุล ธาตุลมมันไม่สมดุล ลองดู ทุกวันนี้มันยังสมดุลกันอยู่มันก็เลยยังพออยู่กันไปได้ตื้อกันไปวันๆ นี่ ฉะนั้น ภัยพิบัติ ไม่ได้ว่าแต่ข้างนอกนะเดี๋ยว ภัยพิบัติในกายของเรานี่แหละ เป็นตัวภัยอันใหญ่หลวง ส่วนภัยพิบัติภายนอก ร่างกายของเรานี่ไม่มีปัญหา มันเคยเกิดมาแล้วทั้งนั้น แต่ภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นมาในร่างกายของเรานี่ มันจะต้องเราจะต้องเป็นคนรับ ทุกขเวทนาอันนี้ แล้วบัดนี้เรามีวิธีการที่จะข้ามเวทนา ด้วยการทำสมาธิภาวนา มาพอตัวหรือยัง เป็นไปกับมรรคเป็นไปกับศีล เป็นไปกับข้อปฏิบัติหรือยัง เรายังจะต้องออกรบ ศึก ภายใน เขาเรียกว่าศึกภายในขันธ์ ที่เรียกว่าขันธวิบากหรือกรรมวิบาก ฉะนั้นศึกใหญ่หลวงที่สุดก็คือ อยู่ในธาตุในขันธ์ของเรา เป็นศึกอันใหญ่หลวง ไม่ใช่เรามานั่งมือดูแต่คนอื่น เราไม่เคยสนใจที่ว่าจะมาดูตัวของเราเลย ทั้งๆที่ตัวเราก็ตกอยู่ในภาวะอันเดียวกันนั้น ไม่ได้แตกต่างกันเลย การเจ็บไข้ได้ป่วยการอะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้ กรรมเป็นของของตนกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย แต่ละคน กรรมเป็นผู้ติดตามกรรมเป็นแดนเกิด เราทำกรรมอะไรไว้เราก็จะรับผลของกรรมนั้นสืบไปนั่น สุดท้ายมามันจะไปไหนนะ มันเป็นสมบัติของเราโดยแท้ เราจะมาแบะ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 อยู่นี่ เราก็จะไปมองคนโน้นมองคนนี้ อยากให้คนโน้นทำอย่างโน้นอยากให้คนนี้ทำอย่างนี้ อันนั้นเป็นเรื่องไร้สาระ เรามาดูลงมาที่ใจของเรา ถ้าใจของเรามันยังไม่สงบ เพราะเราไปเห็นคนอื่นมันก็คือนั่นคือความไม่สงบของใจเรา เพราะเราไปเห็นคนอื่น เราต้องไม่เห็นคนอื่น เพราะเรามองคนอื่นเป็นธาตุเป็นอายตนะเป็นอาการไปหมดแล้ว มันเสมอกันด้วยทั้งหมดด้วยธาตุ เสมอกันด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเหมือนกัน แล้วเรามามุ่งที่ตัวของเราที่มีธาตุสี่ ใครเป็นผู้รู้ว่าธาตุสี่ในตัวของเรา เรามาตามลงมาที่ตัวของเรานี่ เราจะได้ประโยชน์สูงสุด แต่ถ้าเราไปมองดูคนอื่น อันนั้น ผิดแนวทางของการปฏิบัติ แนวทางการปฏิบัติธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าโอปนยิกธรรม น้อมเข้ามาปัจจตัง รู้ขึ้นมาที่ใจของเรา หรือว่าสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก สันทิฏฐิโกเรียกร้องสัตว์ทั้งหลายมาดูธรรม มาดูอะไรมาดูรูปธรรมนามธรรม ของแต่ละคน ส่วนคนอื่นเขาจะดูหรือไม่ดูเราอย่าไปสนใจ เรามาสนใจในตัวของเรานี่ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ มีเวลาที่ลมหายใจอยู่นี่ แต่ลมหายใจไม่มี มันก็หมด จะมีแก้วแหวนเงินทองขนาดไหนก็ตามกองสูงกว่าภูเขาก็ตาม ไม่มีค่า มีปราสาทราชมณเฑียรมีอะไรก็ตาม ไม่มีค่าถ้าไม่มีลมหายใจ ที่มันมีลมหายใจอยู่นี่แหละที่มันมีค่าอยู่ทุกวันนี้ ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ อย่าไปมองข้ามตัวเอง ให้กลับเข้ามาหาตัวเองที่เรียกว่าสันทิฏฐิโก คำว่าสันทิฏฐิโกนี่มันมีมาเมื่อ 2,000 ปีก่อนหรือมีมาตั้งแต่สมัยไหน คำสอนผู้เจ้ามีมาตั้งแต่ก่อนผู้เจ้า ผู้เจ้าองค์ก่อนๆก็สอนกันเรื่องนี้ ผู้เจ้าองค์ก่อนๆก็มาสังรวมกายสังรวมวาจาสังรวมใจนี่ คำว่าสังรวมก็คือไม่มองออกไปข้างนอก มองกลับมาข้างในนี้เท่านั้น ในการทำหน้าที่การงานต่างๆ อันนั้นเป็นงานอดิเรกเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถของกายเท่านั้น แต่ใจของเราไม่เคยเปลี่ยนอิริยาบถในการเพ่งในการพิจารณาในการไข้ควรไตร่ตรอง ว่ากันอยู่ตรงนี้ ในเมืองกายนคร รบกันอยู่ตรงนี้สู้กันอยู่ตรงนี้
ขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรม สวดพระพุทธมนต์เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ อาคารเวฬุวันคิลานุปัฏฐาก ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดสาขาของหลวงปู่สาครธรรมวุโธ ประจำปี 2568 ดังนี้ค่ะ วันที่ 10-11 ตุลาคม 2568 วัดป่าพิสิทธินากอก จังหวัดน่าน วันที่ 11-12 ตุลาคม 2568 วัดป่ามณีการ จังหวัดนนทบุรี วันที่ 17-18 ตุลาคม 2568 วัดป่ากุลสุวรรณ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 22-23 ตุลาคม 2568 วัดจิตมงคล จังหวัดราชบุรี วันที่ 25-26 ตุลาคม 2568 วัดสวนป่าสิริธโร จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 1-2 พฤศจิกายน 2568 วัดเวฬุวันและวัดป่าแก้วกุลเจริญ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วพบกันนะคะ ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1